อันนี้เป็น Dmax เก่านะครับ รถคันนี้รีที่อื่นมาแล้วนะเปลี่ยนหัวฉีดมารถวิ่งไม่ออกอืด เราก็มาเป็น Dmax step หนึ่งไปแล้วก็มีติดของแต่งเพิ่มก็จะมีเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับจูนไบโอสแล้วก็วัดแรงดัน ตอนนี้เราไฟฟ้าเสร็จแล้วเรากำลังเอาไปลองรถ ใช้งานกัน โอเคนะ วันน้อยกว่าเดิมครับตอนแรกท่วมท่วมทุ่งเลยอะคันนี้ มันมันมัน เดี๋ยวเราไปดูตอนซัดตึงกันดีกว่า อันนี้เป็นหัวฉีดมันใหญ่ด้วยครับควันก็เลยแบบ มุดมวนข้างหลังหน่อยสวยๆนี่ครับข้างหน้าก็ม้วนเหมือนกันครับ
อืม
นี่ครับวิ่งไม่ออกนะอย่างงี้ต้องจับไป remap นะ
ข้างหน้าทำทางครับผม
โดนครับอย่างนี้โดน